สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถกระบะตอนเดียวนะคะให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เป็น Toyota Vigo Champ ค่ะทุกท่านรถยนต์ปี 2013 คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 2,700 ซีซีค่ะ ขับขี่ดีใช้งานได้ปกติวิ่งทางใกล้ทางไกลได้สบายหายห่วงนะคะ บรรทุกได้ค่ะทุกท่าน เครื่องเดิมเบนซินมาจากโรงงานเลยนะคะทุกท่าน เครื่องดีเกียร์ดีขับใช้งานได้เลยค่ะ ขายราคาเงินสดอยู่ที่ 118,000 บาทนะคะ คานหน้าเดิมๆภายในเดิมๆค่ะทุกท่านสวยสะอาดตานะคะ สภาพโดยรวมพร้อมใช้ค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ถ้าถูกใจยังไงไปดูรถด้วยตนเองค่ะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ